สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รีวิว Channel นะคะ วันนี้นะคะ บ้านนะคะ ก็เริ่มทาลงสีแล้วเนาะนะคะ นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น อ่อนนะคะ ลายนะคะ สวยงามเลยทีเดียว สีนี้สีขาว ขาวม่วงนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็มาเข้าไปสู่ด้านในกันเลยนะคะ
ก็บ่ได้
ตอนนี้นะคะ
หมองอื่นก็บ่ไปกินได้เด้อ
ต้องเข้ามาเลยค่ะเนาะนะคะดีเดเซลนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไฟกลางห้องนะคะ ตรงฝ้าที่เป็นหลุมอย่างนี้นะคะก็นะคะเราจะทำเป็นที่ใส่ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นะคะอ่ะนะคะ รอบตัวบ้านนะคะ ภายในนะคะตกแต่งภายในนะคะด้วยไฟนะคะนี่ก็จะเป็นไฟดาวไลท์นะ สองหลอดนะคะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นปลั๊กค่ะพร้อมสวิตช์นะคะ ตอนนี้คือยังไม่ใส่ฝาครอบนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบอยู่นะคะ ให้ดูแบบสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ สวิตช์ก็จะมี สามสี่ห้าที่เลยเนาะนะคะแล้วก็ปลั๊กนะคะ มีทุกที่ค่ะนะคะ นี่ก็เป็นไฟทางเข้าห้องนะคะ เปิดเข้ามาก็เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บนะคะ สองหลอดนะคะจะลิงก์เข้าหากัน ก็จะเป็นภายในตัวบ้านนะพื้นนะคะตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพื้นนะสำหรับพื้นนะคะปูกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเราจะขัดนะคะ ทำความสะอาดพื้นนะคะ สีที่ตกลงมาเนาะ นะคะวันนี้เลยนะคะ ทำความสะอาดพื้นให้เสร็จนะคะ น่าจะยังไม่เสร็จเนาะนะคะส่วนนั้นขอบข้างล่างเนาะจะมีการใส่คิ้วใช่ไหมดีเด คิ้วนี่คิ้วคิ้วบัวเนี่ยบัวบนหรือบัวล่าง หมายว่าน่าจะเป็นบัวล่างนะคะนี่สวยๆนะคะดูแล้วนะคะ ไม่รู้จะหล่อดีๆ อ่าส่วนด้านในนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเนาะนะคะ มีอ่างล้างหน้าด้วยนะคะ มีฝักบัวนะคะ มีชักโครกนะคะ เครื่องดูด อากาศนะคะแล้วก็จะมีอันนี้คือสายไฟของเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หลอดไฟด้านในเนาะนะคะ ห้องนี้จะมีหลอดไฟทั้งหมด ห้องนี้นะคะจะมีหลอดไฟทั้งหมดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลอดนะคะ หกหลอดเลยทีเดียวเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ ประตูห้องน้ำนะคะ ลายตาซากุระเลยนะคะ ขนาดยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะเนาะสวยนะคะนะคะน่าอยู่เลยทีเดียวนะคะ
โอเคเชียว
อันนี้คือเราทำความสะอาดก่อนเนาะนะคะสะอาดพื้นนะคะในห้องน้ำเต็มเลยนะคะดีๆต้องเอาแผ่นใหญ่กว่านี้นะคะมาขูดนะคะจะได้เร็ว แผ่นหน้าใหญ่ๆอ่ะ
เขียวเขียว
สีเขียวก็ต้องอดเอานะคะ นะคะสำหรับ ทำบ้านวันนี้เนาะนะคะ เรื่อยๆนะคะ รีบเพิ่นว่าสั้นนะคะ แต่ก็รีบอยู่นะคะเพราะพรุ่งนี้จะมีเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะคะ เรามาอัปเดตกันพรุ่งนี้ต่อนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้วจะมีมิติหรือสวยขนาดไหนนะคะวันนี้เรารีบทำความสะอาดในบ้านก่อนเนาะนะคะให้เสร็จนะคะ นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องดีดี Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ